ครับผมตอนนี้ก็ถึงแปลงไร่นี่ครับมันสำปะหลังครับตอนนี้ก็ที่เขายกร่องเอาไว้ก็จะเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็จะมาทดลองคาดครับตอนนี้ก็ผมดูแนวผานนะผานฝั่งข้างหลังเนี่ยจะเข้าเยอะมาก เดี๋ยวต้องดูว่าไถออกมาจะเป็นยังไง วันนี้ก็มาลงพื้นที่หน้างานจริงครับปกติแล้วผมก็ลงพื้นที่เกือบทุกเดือนครับเพื่อจะมาดูหน้างานจริงว่าพื้นที่ที่ลูกค้าใช้งานเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราผลิตอยู่ที่โรงงานเนี่ยเราไม่รู้ครับว่าปลายทางการใช้งานของลูกค้าเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ผมก็ลงพื้นที่กับทีมงานตลอดนะครับใครที่สั่งซื้อจากอู่ช่างเอ็มไปก็ ไว้วางใจได้เลยว่าสินค้าเนี่ยจะได้ตรงรุ่น ใช้งานตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตัวขาก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากอู่ช่างเอ็มนะครับเป็นตัวซับตัวดามให้นะครับ ขาก็แข็งแรงแน่นหนาแน่นอนครับ ตำแหน่งไหนสูงคาดมันก็จะช่วยเกลี่ยระดับพื้นดินไปด้วยครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่ครับจะเป็นการยกล่องมันเอาไว้ครับ เพราะว่าเป็นไร่มันเก่าครับผม การปรับผานก็สำคัญครับ นะครับเวลายกขึ้นมันจะไม่ได้ห้อยลงใต้ผานนะครับมันจะอยู่ในแนวผานพอดีเพราะว่าทางขาเนี่ยเราก็เซตให้ตามใบผานนะครับ22 นิ้ว24 นิ้วการเซตขาไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าผานข้างหลังมันเข้าเยอะเห็นไหมครับมันก็จะขุด แบบนี้ครับถ้าข้างหลังมันเข้าเยอะ ต้องดูรอยไถรอบนี้ครับรอบที่จะลงรอยไถฝั่งนี้ครับ อันนี้ต้องปรับข้างหลังขึ้นอีกนะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมครับคาดมามันจะเป็นสเต็ปเพราะว่าคาดของเรามันจะอ้างยิง center ตามตัวโครงผาน ตอนนี้ช่างเขาก็ ดูแล้วครับว่าข้างหลังมันเข้าเยอะเกินไปครับนี่ข้างหลังเข้าเยอะเกินไปมันจะเป็นยังไงถ้าพื้นที่หลายท่านก็บอก โอ้ยพื้นที่ไม่มีหญ้าสักต้นไถมันจะสวยมันก็สวยอยู่แล้วครับ ไม่ใช่นะครับถ้าพื้นที่ไม่มีหญ้าสักต้นแต่เราปรับผานไม่ได้นี่ครับมันก็จะเป็นขั้นบันไดเห็นไหมครับตรงกลางมันจะสูง เพราะผานมันขุดเฉพาะด้านหลังข้างหน้าคาดมันจะลงไม่ถึงพื้น นี่ครับมันจะสูงแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมาคลายนะครับคลายแขนต่อฝั่งขวาลงอีกครับ คลายแขนต่อฝั่งขวาลงอีกแล้วก็ขันแขนกลางเข้าไปนะครับถ้าดึงแขนกลางเข้าไปหาตัวรถข้างหลังมันก็จะยกขึ้น มันก็จะมีอยู่2วิธีก็คือคลายแขนต่อฝั่งนี้ครับลงฝั่งขวาลง นะครับคราวนี้ผานมันจะเข้าลึกนะมันจะเข้าลึก ก็คือการปรับเนี่ยแขนต่อฝั่งขวา ปรับ2ใบหน้านะครับ2ใบหน้า แขนกลางนะครับปรับ3ใบหลังหรือ2ใบหลังประมาณนั้นนะครับ ถ้าคลายแขนกลางออก2ใบหลังก็จะลงเยอะ คลายแขนกลางเข้า2ใบหลังก็จะขึ้น นะครับประมาณนี้นะครับการปรับผาน ก็ง่ายๆนะครับแต่ตัวนี้ก็คือถ้าใครเป็นมือใหม่ไม่เข้าใจการปรับผานก็คือถ้าสั่งช่วงนี้ก็คือนี่ครับทีมงานเราลงไปบริการปรับตั้งให้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตอนที่ช่างเขาปรับใหม่แล้วจะเป็นยังไงนะครับนี่ก็คือการใช้งานของคาดนะครับ บางท่านก็ไม่เข้าใจว่า พื้นที่ไม่มีหญ้ามันก็ไถสวยอยู่แล้วแต่ไม่สวยนะครับถ้าเราปรับผานไม่ได้มันก็ไถไม่สวยนะครับ รอบที่2ครับรอบที่2เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ตอนแรกเราตั้งผานหน้าให้มันขึ้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ดูตอนที่มันเปิดร่องตัวนี้ครับ นี่เปิดร่องตัวนี้มาผาน5เปิดร่องตัวนี้มานะครับรอบต่อมาล้อฝั่งขวามันก็จะมาลงรอยไถฝั่งนี้ครับ ถ้าเราตั้งให้มันพอดีเลยนะครับ ให้มันพอดีเลยนะครับให้ผานมันกินดินเท่ากันนะครับพอล้อฝั่งนี้ลงรอยปุ๊บนะครับ มันก็จะทำให้ผานหน้ากินดินเยอะ นะครับ กินดินเยอะคราวนี้กินดินเยอะแล้วเป็นยังไงครับคราวนี้มันก็จะปักลงเฉพาะด้านหน้าด้านหลังมันก็จะลอยครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเราก็จะตั้งใหม่ ครับ
กินนั่งนะจ๊ะ
ตัวนี้ก็การปรับคลัตช์ท้ายสปริงคลัตช์ท้ายนะครับ ถ้าดินอ่อนนะครับให้เราปรับคลัตช์ท้ายให้สปริงมันยันนะครับให้มันแข็งนะครับส่วนถ้าดินแข็งให้เราปรับคลัตช์ท้ายก็คือปรับน็อตมันลงครับให้สปริงมันอ่อน ให้ผานมันไถเข้าดินเอาง่ายๆถ้าดินมันอ่อนนะครับดินมันอ่อนผานมันเข้าดินเยอะนะครับเราก็ต้องปรับคลัตช์ท้ายให้มันค้ำเอาไว้ครับไม่ให้มันเข้าดินเยอะ ประมาณนั้นการปรับระหว่างดินแข็งกับดินอ่อน นะครับผมก็คลัตช์ท้ายก็สำคัญนะครับในส่วนของการปรับสปริง เนี่ยตั้งใหม่แล้วครับ จะเห็นได้ว่าฝั่งขวาเนี่ยจะลูบไปแทบเนียนกิ๊บนะครับ ส่วนฝั่งด้านหลังนะครับมันก็จะขุดรอยนะครับ ขุดรอยมาเยอะนะครับถ้าเราวิ่งรถเร็วดินมันก็จะสาดไปข้างหน้าเยอะนะครับแต่ไม่ต้องห่วงว่าข้างหลังมันจะโดนหรือเปล่ารอบหลังมาโดนแน่นอนครับ ความยาวเราก็เส้นให้ตามตัวรถตัวนี้ไม่ต้องมาแก้ไขอะไรนะครับไม่ต้องแก้ไขขาไม่ต้องมาต่อขาเพิ่มนะครับไม่ต้องไปตัดขาออกนะครับ ครับพื้นที่ที่เราไถวางคาดมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คาดจากอู่ช่างเอ็มอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับสนใจโทรสอบถาม 0887478136 นะครับ สินค้าผลิตตรงรุ่นครับไม่ต้องมาแก้ไขอะไรเพิ่มเติมสามารถติดตั้งขันน็อตล็อกได้เลยนะครับ นี่ครับ ปกติแล้วนะพื้นที่จะไม่เรียบแบบนี้นะครับจะให้ดูพื้นที่นี่ปกติแล้วก็จะเป็นนี่ครับ ร่องที่เขายกร่องเอาไว้ครับนี่เป็นแปลงไร่มันสำปะหลังก็คือเวลาเขาปลูกมันเขาก็จะยกร่องเพื่อที่จะปลูกมันบนร่องนะครับ นี่ไถเราไถมาแล้วมันก็จะปรับพื้นที่ให้แบบนี้ครับ ใช้ได้ไร่มันสำปะหลังนาข้าวนะครับ ไร่ข้าวโพดนะครับผมบอกเลยไร่ข้าวโพดสวยมาก ปรับพื้นที่ให้ด้วยนะครับไถไปด้วยปรับพื้นที่ไปด้วยหยอดข้าวโพดเนี่ยสวยนะครับไม่เป็นแอ่งน้ำ หว่านข้าวเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ไถปรับพื้นที่ไปด้วยนะครับ โรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับอู่ช่างเอ็มครับผลิตคาดติดผานพวนนะครับสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยครับเก็บเงินปลายทางได้ทุกพื้นที่ครับตอนนี้ก็ไถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นแปลงไร่มันสำปะหลังครับ นี่ครับจากปกติแล้วผมก็ถ่ายให้ดู นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เขายกร่องมันเอาไว้ครับนี่ นะครับจากปกติก็จะเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้ถ้าไถไม่ได้วางคาด มันก็จะเป็นร่องอยู่เหมือนเดิมครับแต่ตัวนี้ก็คือคาดของเราก็จะช่วย ปรับระดับพื้นที่แบบนี้ครับนี่ แบบนี้ก็คือไถยกร่องอีกได้เลยนะครับหรือจะปลูกข้าวโพดหยอดข้าวโพดนะครับหว่านนาหว่านข้าวแบบนี้ก็คือหว่านหญ้าแบบนี้คือได้เลยนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูการติดตั้งครับหลังจากที่ดูคลิปการทดลองไปแล้วครับการติดตั้งของเราก็คือง่ายมากนะครับมีน็อตไปให้4ตัว ลูกค้าก็คือขันน็อตล็อกได้เลยนะครับโครงผานตัวนี้ L50 นะครับ DH246F นะครับตระกูลผานตัวนี้ก็จะเป็นผาน24 นิ้ว 6 ใบนะ6 ใบแต่คุณพ่อก็มาแปลงใหม่ครับ แปลงใหม่ก็คือเปลี่ยนเฉพาะเนี่ยครับบ้องกลางผานตัวนี้ ก็จะใช้ผานแค่5 ใบ ผาน5 ใบตัวนี้ก็คือติดตั้งได้เลยนะครับอันดับแรกก็คือให้เราเล็งฝั่งขวาครับนี่ ปลายคาดจะอยู่ขอบยางล้อรถด้านนอกครับจากนั้นตัวขา ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับนี่เหล็กประมาณหน้า3 นิ้วด้านในครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีสันเห็นไหมครับ L50 ก็สันยาวทั้งแถบเลยนะครับก็เอาประกับล็อกที่เราเชื่อมมาให้ครับนี่ ขึ้นหาสันก็ร้อยน็อตขึ้นมา ขันน็อตบีบได้เลยนะครับนี่ นี่ครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาครับเหมือนกันครับติดตั้งเหมือนกันง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ประเด็นก็คือน็อตที่เราให้ไป เราไม่ได้ให้ไปเกินนะครับ ก็คือให้ลูกค้าเนี่ยขันตัวแรกลงไปก่อนนะครับ ขันตัวแรกลงไปก่อนแหวนสปริงผมไม่ได้ให้ไปนะครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์เลยแหวนสปริงนะครับนี่ก็คือขันไปก่อนครับนี่ขันไปแน่นเสร็จแล้ว ก็ขันตัวที่ 2 บีบเอาไว้ครับ ไม่ให้มันคลายตัวนะครับ ลักษณะเดียวกันกับตัวปรับระดับนี่ครับ เราก็ให้น็อตไป 4 ตัวเหมือนกันครับนี่ ตัวนี้ก็คือขันบีบกันเอาไว้ไม่ให้มันคลายตัว ถ้าทำแบบนี้จะดีกว่าที่เราไปใส่แหวนสปริงนะครับ ก็คือทำแบบนี้ก็คือดีเลยแหละ แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าจบเลย ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเพิ่มเติมก็คือ เติมน้ำมันแล้วก็ไถอย่างเดียว นะครับนี่ ประมาณนี้ครับ ติดตั้งง่ายๆครับ รุ่น L40 รุ่น L50 ก็ติดตั้งเหมือนกันนะครับ หรือรุ่นใหญ่ก็จะมีประกับล็อกแบบนี้ไปให้เกือบทุกตัวครับนี่ ก็แล้วแต่ว่า ผานจะเป็นผาน 24 ผาน 22 ผาน 26 ไม่เหมือนกัน ระดับขาเราก็จะตัดไม่เหมือนกันครับนี่ ตัวงานก็จะเป็นตัวซับนี่ครับ ดามให้ทั้งแนวครับนี่ ความหนาด้านล่างเนี่ย ที่ผมบอกว่าตัวเนี้ยมันสำคัญเพราะว่ามันไปยึดติดกับโครงผานตัวเนี้ยครับนี่ ตรงเนี้ยมันต้องหนาครับเพราะว่าการรับแรงโหลดมันจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เราก็เลย เชื่อมมาให้ก็คือมันหนาอยู่ 12 มิลครับนี่ แล้วก็การรับแรงกระแทกตรงนี้ครับก็สำคัญนี่ครับ เห็นไหมครับที่เราทำรูทะลุช่องแสงเข้าไปครับ แล้วก็เชื่อมเหล็กค้ำเอาไว้ครับ เวลาถอยชนปุ๊บ ถ้า เราไม่เชื่อมเหล็กตัวนี้ค้ำเอาไว้ครับ ขาใดขาหนึ่งยุบ แน่นอนครับคาดเสียศูนย์แล้วลงไม่เท่ากันเลย แต่ตัวนี้ก็คือเราเชื่อมค้ำเอาไว้ครับนี่ เวลาชนกระแทกปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ยุบตัวเลยนะครับ มันจะค้ำเหล็กตัวนี้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับรายละเอียด ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมทยอยทำคลิปลงให้ดูนะครับ ต้องไปต่อแล้วครับ อีกท่านหนึ่งอยู่ขอนแก่นครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ